ลันลันลันลา เย่เย่ เฮ้เฮ้เฮ้เจอดีแน่เจ้ามนุษย์ ลัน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  นี่ ลิง ยิง นี่ อีโอ้ โอ้โห เย่เย่เย่ ฉันทำได้อีนี่มันของจอนนี่ จอนหายไปไหน เอ๊ะ จอนหายไปไหนนะ เอ๊ะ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  กล้ายิงเอง เฮ้ยใคร เป็นคนยิง เอ้ยกล้าปาดอีกแล้วอุ้ย เอาลูกที่สองไม่กินอ่ะเอ้ยแกนกล้าหายไปไหนวะ เจ้าหมาปะ เอาแกนกล้าคืนมานะ งั้นเจ้าโดนเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย แกนกล้า จะเอาอะไรมานี่ หมาบ้างเอ้ย